Golden Cup The Golden Cup ก็เรามีไฟอยู่
สำหรับแฟนๆหนังสือนะคะ ที่ชอบไปเที่ยวโดยที่อ่านหนังสือแล้วก็รู้โลกกว้างนะคะ โดยการเที่ยวโดยการอ่าน นั่นก็จะพลาดไม่ได้กับหนังสือเล่มนี้เลยล่ะค่ะ ในเรื่องของวันนัดที่ไบคัลนะคะ ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ คุณวันนัทสันกุลหรือว่านามปากกาว่าวันนัทนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางล่าม แล้วก็แปลเอกสารกฎหมายภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษได้เป็นผู้ที่เป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหนังสือวันนัดที่ไบคัลว่ามีอะไรบ้างนะคะ และไปที่ไหนมาบ้างค่ะ เราไปพบกับคุณวันนัทกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณวันนัทค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ในหนังสือที่ว่านี้นะคะ นี่ก็คือหนังสือวันนัดที่ไบคัลนะคะ เล่มไม่หนามากแต่คิดว่าข้างในนี่คงเดินทางไปมากหลายที่เลยทีเดียวใช้จำนวนวันในการเดินทางทั้งสิ้นเท่าไหร่คะ
ก็เอาระยะทางก่อนนะ เดินทางที่วันนัดที่ไบคานี่รวมแล้วก็
ค่ะ
27,878 กิโลเมตร บนเส้นทาง
โอ้เยอะมาก
ทรานไซบีเรียเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่นี้ผมนะเล่าเป็นภูมิหลังให้ฟังนิดนึง
ค่ะ
คือคุณคงจะได้ยินกิตติศัพท์มาว่าทรานไซบีเรียเนี่ยเป็นทางรถไฟที่สายที่ยาวที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ
นะฮะอยู่ในประเทศรัสเซียแต่
ค่ะ
ในรัสเซียแต่อยู่ในดินแดนไซบีเรีย
ค่ะ
กิตติศัพท์ของทางรถไฟนี่ สมัยก่อนก็ไปมายากนะฮะทางรัฐประเทศรัสเซียเองเขาก็เพิ่งเรียกว่าเปิดให้สำหรับชาวต่างประเทศที่จะไปเดินทางได้นี่ก็ประมาณเมื่อปี 2533 นี่เอง
ค่ะเมื่อไม่นานมา
หลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายประเทศเขาก็เปิดมากขึ้นแต่ถึงกระนั้นการจะเข้าไปรัสเซียตอนนั้นหลังจากที่เขาเปิดประเทศแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังยุ่งยากอยู่
ก็ยังยากในแง่ที่ว่าการจะหนึ่งคุณต้องขอวีซ่าขอวีซ่านี่ต้องมีคนเชิญ
ค่ะ อ
นะองค์การเชิญ
ืม
และคุณก็คงทราบมาในสมัยต้นแรกๆนั่นนะผู้ที่จะเชิญก็ส่วนมากจะต้องเป็นหน่วยงานราชการของรัสเซียนะฮะบริษัทที่เขาเพิ่งเริ่มเป็นบริษัทกิจการอะไรเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มยังไม่มีมาก
ค่ะ เท่านั้น <laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน่วยงานก็ต้องเกี่ยวข้อง
ค่ะ เอกชนคงลำบากหน่อย
นะก็ยากหน่อยนะอยากจะขอ
ค่ะ
จะเข้าไปเนี่ยผมไปทรานไซบีเรียครั้งแรกนี่เมื่อปี 2500 2500เดี๋ยวโทษทีพอดีมักจะจำเป็นไอ้คศนะฮะ
ประมาณ
2007
2007โอ้
เดี๋ยว 2500 ไม่นานเท่าไหร่เมื่อประมาณ
นานมาก
6 ปีที่แล้วเนี่ยหนแรกที่ผมไปเดินทางเนี่ยนะ
ค่ะ
ขนาดนั้นก็ยังรัสเซียตอนนั้นจะเข้าประเทศเขาก็ต้องขอวีซ่านะฮะแต่พอดีผม
ค่ะ
ก็ได้ทางกระทรวงต่างประเทศให้ช่วยหน่อยมันก็มีคนรู้จักกันก็ช่วยขอ
ค่ะ ก็มี connection ก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นเข้าไป
ทำให้ง่ายขึ้นค่ะเมื่อได้ไปในปี 2007 นะคะ
คนแรก
หนที่หนึ่งนะคะ
แล้วหนที่สองนี่ก็เมื่อปี2553นะประมาณระหว่างพฤศจิกาถึงธันวาคม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็เมื่อปลายปีนี้เอง
จริงๆ4 ปีที่แล้วนี่เอง 2007 เนี่ย
เดี๋ยว ไม่ เดี๋ยว2547 27 โทษทีหนแรก 2547 นะฮะหนที่สองก็
47 เหรอคะอ๋อ อ๋อ
2552 ใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะ
หนที่สอง
ก็ยังคงห่างกันถึง
แล้วก็ ห่างกันมา6 ปี
ประมาณ 5ปี6 ปีค่ะ
5 ปีนะแล้วก็หนที่3ก็ 2553 เมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะปีนี้ 2554 นะฮะ
ค่ะ
2553 ก็คล้ายๆว่า ห่างกันปีเดียวเนี่ยผมก็ไปเดินทางซ้ำอีกนะฮะ
ค่ะ แล้วยากเหมือนเดิมไหมคะในเรื่องการเข้า
หนที่2หนที่3นี่ง่ายขึ้นมาเพราะหลังจากเมื่อปี
ค่ะ
2550 เนี่ยนะทางไทยกับรัสเซียก็มีข้อตกลงกันว่าคนไปมานี่ไม่ต้องขอวีซ่าแล้วนะฮะ
ค่ะ อืมดีขึ้นสรุปรัสเซียตอนนี้ไม่มีการขอวีซ่าแล้ว
ก็เรียกว่าดีขึ้นมาก ไม่ต้องขอวีซ่าแล้วคุณมีพาสปอร์ตนะฮะก็
นะคะ ก็เข้าได้เลย
เข้าได้เลยไม่ต้องขอวีซ่าซึ่ง
ค่ะแต่อาจจะยุ่งยากเรื่องภาษาเหมือนเดิม
ก
เพราะว่าคนยังพูดภาษาอังกฤษยังไม่มากนะ
็น้อยแต่ถ้าว่าพูดถ้าพอก็เรียกว่าพอเอาตัวรอดได้ถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษได้นะฮะแล้วก็คุณก็ศึกษาภาษารัสเซียประโยคพื้นฐานอะไรไว้บ้าง
อ่าค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีหนังสือวันนัดที่ไบคาลเนี่ยพอจะไปเที่ยวรัสเซียได้ง่ายขึ้นไหมคะ
อันนี้ผมเข้าใจว่าหรือว่าคิดเอาเองนะเพราะว่าอย่างเมื่อผมไปมาหนแรกเนี่ยละหลังจากนั้นผมก็กลับมาเขียนเรื่องนี้นะ7 วัน
ค่ะ
6 คืนบนรถไฟสู่ไซบีเรีย
เป็นทางรถไฟด้วย
เนี่ยทางรถไฟทรานไซบีเรียเนี่ย
ทำไมถึงเลือกทางรถไฟคะ
ก็เพราะหนึ่ง กิตติศัพท์ยาวที่สุดในโลกผมก็อยากจะไปพบเห็นจริงนะฮะแล้วก็ได้ผ่านจากข้ามทวีปจากทวีปยุโรปรัสเซียทวีปยุโรปไปรัสเซีย
ค่ะ
ทางภาคเอเชียก็คือที่เมืองวลาดิวอสต็อกหรือที่ปกติเรามักจะเรียกกันเมืองวลาดิวอสต็อกกันนะฮะแต่เวลาถ้าคนรัสเซียเองเวลาเขาพูดไอ้เสียงไอ้อะนี่มันก็จะกลืนไปกลายเป็นวลาดิวอสต็อก
ค่ะ อ่า อ่าค่ะ
หรืออย่างกรุงมอสโกที่เราเรียกกันเนี่ยนะถ้าภาษาเขาเองเขาจะเรียกว่ากรุงมัสควา
ค่ะ มัสควา
นะฮะภาษาท้องถิ่นอะไรทำนองนี้ผม
อืมไทยก็พูดชัดชัดเป็นมอสโกไป
ก็หมายความก็เรียกตามแบบภาษาอังกฤษหรืออะไรนะเป็นมอสโกหรือมอสโกแหละแต่ภาษาของเขาเนี่ยคนรัสเซียเองเขาจะเรียกว่ามัสควา
ค่ะ ค่ะ ค่ะตามตัวสะกด อ่าค่ะแล้วพอเราเดินทางโดยรถไฟเนี่ยเราใช้เวลาทั้งสิ้นรวม1
นะฮะ
อาทิตย์ได้ไหมคะ
ก็7 วัน 6 คืนพอดีเลย
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
นะฮะเมื่อปีหนแรกนะฮะ
ค่ะ ตอนปี2047
2547 ตอนนั้นผมไปต้นปีก็ปลายฤดูหนาวของเขานั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ อากาศเย็นมากไหมคะเพราะไซบีเรีย
หนาวก็อากาศหนาว ติดลบตลอด
โอ
ติดล้บตลอดตั้งแต่
ประมาณเท่าไหร่คะ
-5 ไปถึงเมื่อในกลางไซบีเรียเองก็-15ไปถึง-22ตลอดเวลา
ในช่วงระหว่าง7 วันนั้นน่ะเหรอคะ
ระหว่าง 7 วัน 6 คืนแต่คุณต้องคันนี้หมายว่าอากาศภายนอกมันก็อุณหภูมิติดลบแต่ถ้าเราอยู่บนรถไฟมันก็
ค่ะ ก็เลยจะถามพอดีเลยว่าภายในรถไฟของเขาสะดวกสบายไหมคะ
มีฮีเตอร์มันก็ ก็สำหรับคนเอเชียเราก็ถือว่าสะดวกสบายนะฮะเพราะห้องเขากว้างขวางที่ผมเดินไปเดินทางนี่ผมเดินทางชั้น2นะฮะชั้น2ก็เป็น4ที่นั่งนอนนะฮะเป็นเตียงบนเตียงล่างแต่เขาห้องเขากว้างขวางสำหรับคนไทยเรานี่ถือว่าสบายมาก
ค่ะ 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 สบายมากเลย
นะเพราะคุณคงพอจะเห็นอยู่นะถ้าคนรัสเซียเองเนี่ยก็มักจะตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่
<laughs> ตัวใหญ่
ค่ะทีนี้เราเก็บข้าวของไงสะดวกไหมคะเป็นสัดส่วนไหมคะในการเดินทาง
ก็มีสัดส่วนเพราะว่าใต้พนักที่นั่งเขาก็มีที่ให้เก็บนะฮะที่นอนกว้างขวาง
การบริการ ดีไหมคะ
บริการ จะถือว่าไงจะถือบริการจะไม่ค่อยมีเพราะว่าเขาเรียกว่าพนักงานบริการรถไฟเขาเรียกว่าประวัตินิกนะฮะภาษารัสเซียประวัตินิกประวัตินิซ่าผู้หญิงก็ประวัตินิซ่านะฮะเขาก็ไม่พูดภาษาอังกฤษนะฮะแล้วสมัยก่อนหนแรกนี่รัสเซียก็ยังค่อนข้างจะเคร่งขรึมไม่ค่อยพูดจาปราศัยนะฮะ
ค่ะ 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 ไม่ค่อยมีใครมาพูดด้วยเพราะแก้วเคยไปรัสเซียนานแล้วไปถ่ายแฟชั่นโชว์นะคะสมัยเกือบจะ20
อ่า
ปีแล้ว
ฮะ
คนที่นั่นเหมือนหุ่นไม่ค่อยพูดหน้าขาวไม่ค่อยมีเส้นเลือดแล้วก็ดูนิ่งเฉยเราใช่
ฮะฮะ สมัยก่อนยังเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ก็ยังนั่นอยู่
ใช่ค่ะก็จะนิ่งมากนะคะแต่ว่าในปัจจุบันนี้เห็นบอกว่าการ
ครับ
service อะไรก็เริ่มที่จะเข้าสู่ยุคปกติของระหว่างยุโรปบวกกับ Asian เข้ามาแล้ว
ค่อนข้างเปิดมากขึ้นนะฮะแต่ในทัศนะของผมเพราะผมไปรัสเซียนี่ก็ถือว่าบ่อยเพราะผมไปมา5
ค่ะ
ครั้งแล้ว
ค่ะ
บนทรานไซบีเรียนี่3 ครั้งนอกจากนั้นก็เคยไปสมัยต้นๆนะฮะผมก็ยังถือว่าถ้าเรื่องการบริการแล้วก็ปรับดีขึ้นแต่ก็ยังสู้บริการในเมืองไทยเราไม่ค่อยได้หรอก
ค่ะ ยังไงก็สวีทไมล์บ้านเราดีสุดนะคะ
<laughs> อันนี้ต้อง ครับ คุณแก้วพูดตรงถูกเลยว่าเรื่อง service mind เนี่ยทางของเรานี่ไม่มากกว่าเขาเยอะทางคนรัสเซียก็ยังถือว่าทำตามหน้าที่นะถึงมายุคปัจจุบันเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันยังคงมีคนทำงานที่เป็นแม่บ้านส่วนใหญ่จะมองเห็นคนแก่ทั้งนั้นเลยมากมาทำงานหนุ่มสาวไม่ค่อยเห็นยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมคะ
หนุ่มสาวก็มือเปิดขึ้นแต่พวกคนแก่ๆก็มีอายุก็อยู่ตามพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
นั่ <laughs> นแหละไปดู
นั่นเป็นเรื่องแปลกนะคะ
ก็คงไม่แปลกเพราะว่าหนึ่งพวกหนุ่มสาวเขาก็ไปทำอย่างอื่นใช่ไหมถ้าคนแก่ๆก็เลือกไปอยู่เฝ้าพิพิธภัณฑ์
ค่ะ อ๋อเพราะว่าที่เห็นสังเกตดูตามโรงแรมเห็นแต่แม่บ้านคนมีอายุทั้งนั้นเลยแล้วไม่ค่อยเห็นคนหนุ่มสาวเท่าไหร่
<laughs> ใช่ แต่ยุคใหม่นี้ถ้าตามโรงแรมนี่ก็คนกลางๆคนดีกว่ามากขึ้นนะฮะแต่หนุ่มสาวทีเดียวก็จะไม่
ค่ะก็ สรุปแล้วเป็น7 วันที่น่าสนใจ
น่าสนใจนะฮะ
ค่ะถ้าสำหรับใครที่อยากจะไปประเทศนี้นะคะคิดว่าตรงส่วนไหนภายใน7 วัน ดูแล้วตื่นตาตื่นใจเหมาะสมกับคนเอเชียที่สุดค่ะ
ก็ถ้าจะไปบนเส้นทางถ้าทรานไซบีเรียเนี่ยนะฮะเราไม่พูดถึงรัสเซียซึ่งโดยปกติเราก็มักจะรู้จักกันมอสโกหรือไม่ก็ไอ้ซางเปียเตอร์บูร์ก
ค่ะ เคฟ
เมืองเคียฟนี่ก็อีกประเทศหนึ่งในยูเครนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ผมว่าก็ที่เมืองเอียคุตซึ่งเป็นเมืองเก่าเมืองหนึ่งของรัสเซียแล้วที่ไปเอียคุตนี่เราก็ไปเพื่อไปพักผ่อนที่ทะเลสาบไบคาล
ค่ะ อ่า
เพื่อไปธรรมชาติหรือว่าจะไปเพื่อสุขภาพหรืออะไรก็ตามแต่เป็นการพักผ่อนเนี่ย
โอ้ เหรอคะ แนวโน้มของเขาเนี่ยเมืองเขาเนี่ยจุดขายคืออะไรคะอย่างบ้านเราเนี่ยถ้ามาเชียงใหม่มาพัทยาแต่ละจุดก็จะมีจุดขายที่ไบเขานี่มีจุดขายคือ
ไบคาลนี่จุดขายก็คือเนี่ยทะเลสาบของเขานี่แหละคือว่า
สวยมาก
ไปชมธรรมชาตินะฮะ
เห็นมองเห็นทรายขาวเหมือนบ้านเราไหมคะ หรือทรายเขียวน้ำเขียว
น้ำสีฟ้า
น้ำสีฟ้า
เพราะเขามีชื่อว่าเป็น Blue Eyes of Russia นะฮะเป็นดวงตาสีฟ้าแห่งไซบีเรียก็
Blue Eyes อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คือทะเลสาบไบคาลนี่นะฮะก็จะสวยมากเพราะมันจะสวยสองหน้า
ค่ะ
ฤดูร้อนก็สวยไปแบบหนึ่ง
ค่ะ
หนาวก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
แต่คงไม่มีพวกไม้เสียบไข่ปิ้งหรือว่าส้มตำหนอนวดอะไรไม่มีแน่นอนใช่ไหมคะ
<laughs> น้อยมากน้อยมากแต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าเหมือนกันนะถ้ามันเปิดประเทศมากไปหรือเขาเรียกว่าถ้าเป็นการพาณิชย์มากเกินไปหรือ tourist มากเกินไปบางทีมันก็ค่อนข้าง
<laughs> ค่ะ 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 ก็ยังคงเป็นเรื่องของ
นะฮะ
การค้าขายเข้ามา ปะปนกันกับธรรมชาติ
หมายความว่าที่โทษทีที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า commercialize มากเกินไปนะฮะมันก็จะไป
<laughs> อันนี้เป็นภาพที่ทะเลสาบไบคัลใช่ไหมคะ
ที่ทะเลสาบไบคาล
ไม่ค่อยเห็นผู้คนเท่าไหร่หรือว่าเป็นส่วนไกลๆคะ
อันนี้ความจริงก็ไม่ไกลนะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยเวลาผมไปเนี่ยจะไปฤดูหนาวซึ่งคนเขาไม่ค่อยไปกันนะฮะแต่นี่
ค่ะประมาณ
คือเป็นฤดูร้อน
กี่องศาคะ
ถ้า
ถ้าฤดูหนาวที่ภาพเมื่อสักครู่
ครั้งที่ล่าสุดที่ผมไปมาเนี่ยนะฮะก็-17ระหว่างที่ผมอยู่ในอุณหภูมิก็จะไต่ขึ้นลงระหว่าง
อืม โอ้แล้วคนจะไปยืนโต้ลมหนาวยังไงไหวคะริมทะเลด้วย
อันนี้ก็ถ้าคนรัสเซียเองเขาก็จะไปเขาก็ไปฤดูร้อนนะแต่ผมชอบเพียงแต่ว่าเราคนเมืองร้อนเราก็เลยอยากไปฤดูหนาวนะ
อ๋อ อันนี้คือถือว่าเป็นมรดกโลกไหมคะ
มาเป็นมรดกโลกฮะเขาเป็นมาตั้งแต่โทษทีผมมักจะจำเป็นคศนะ1996อ่ะ เขาเริ่มเป็นมรดกโลก
1996 ก็เป็นมรดกโลกมาได้ประมาณถึง15 ปี
มาแล้ว นะ
นะคะประมาณนี้
ใช่
ก็นานเหมือนกันนะคะเป็นมรดกได้ถูกแต่งตั้งนานมาก
96ก็ประมาณนี้เท่าไหร่ปีนี้50 11นะฮะ 10 14 15 ปีมาแล้วเนี่ยแหละฮะ
2011 ค่ะก็ ค่ะใช่ค่ะก็ประมาณนี้ว่าสวยมากตรงนี้คือที่ไหนคะในส่วนของ
อันนี้ก็เป็นเพราะว่าในรอบของเขาเนี่ยเขาก็จะมีเกาะแก่ง
คือ หินงอกหินย้อยเหมือนเราป่ะคะเมื่อสักครู่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเป็น
มันคืออะไรคะ
เกาะแก่งธรรมดา
ไปอ๋อ
นะฮะเป็นหินก็มีบ้างมีบ้างนะมีบ้างนะ
อันนี้ค่ะ ค่ะถือว่าเป็นน้ำแข็งไหมคะนั่นอ่ะ
เป็น นั่นบางทีผมไม่ถนัดอาจจะเป็นพวกน้ำแข็งจับนะฮะ
อ๋อมีผู้คนเที่ยวที่ตรงส่วนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะในหน้าร้อน
หน้าร้อนก็คนจะเยอะมากนะฮะ
เต็มหาดเลย
เขาก็หาดเขาไม่ใช่เป็นหาดใหญ่นะเป็นหาดแคบๆแต่เขาจะไปดูกันอยู่บนชายฝั่งแล้วก็ไปล่องทะเลสาบกันฤดูร้อน
ค่ะ ค่ะ นิยมร่องทะเลสาบ
ฮะในฤดูร้อนเพราะมัน
ในขณะที่ล่องทะเลสาบนี้จะได้ชมอะไรบ้างคะพวกเทือกเขาหรือว่ายังไงคะ
ก็ภูเขาล้อมรอบเขาอะนะฮะแล้วก็พวกทิวทัศน์อะไรต่างๆนะชายเราไม่ถึงเรียกว่าเป็นชายหาดชายหาดก็จะแคบนะฮะ
ค่ะ ค่ะไม่เหมือนบ้านเรา
ไม่เหมือนบ้านเรา
ไม่ใช่ว่า ในมีถนนแล้วก็มี
ไม่
ทรายแล้วก็ถึงไม่ใช่ยังไม่เปิด
มีฮะยังเป็นสภาพธรรมชาติ คงสภาพธรรมชาติอยู่มากเลย
ไม่ได้เปิดขนาดบ้านเรา
ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ
อ๋ออย่างนี้ก็ถือว่า
เพราะทางที่จะไปเนี่ยนะปกอันนี้แหละอันนี้เวลาฤดูหนาวนะพวกที่เห็นนั่นเป็นก้อนน้ำแข็งที่เป็น
โอ้น่ากลัว ค่ะ
พัดขึ้นมาบนชายฝั่งนะแต่
อย่างนี้มีสัตว์ประเภทพวกโลมาหรือว่าอะไรอยู่บ้างไหมคะ
เขามีเขาเรียกตัวเนียป้านะฮะเป็นแมวน้ำอ่ะภาษารัสเซียก็ตัวแมวน้ำนะ
อ่าค่ะค่ะค่ะแมวน้ำจะนิยมอยู่มีไหมคะเวลาเราไปเที่ยวชม
นะฮะ
ที่นี่เพราะว่าความเป็นธรรมชาติยังอยู่เยอะเนี่ยเราจะได้มองเห็นสัตว์น้ำใน ฤดูหนาวไหมคะ
ฤดูหนาวก็คุณต้องเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์
ไม่มีมามองไม่มีมาให้มอง
ไม่ มีมาอย่างนั้นนะฮะ
คือสัตว์ก็กลัวเหมือนกันว่า
อันนี้เป็น
ธรรมชาติจะถูกกลืนหายไปเพราะคน
ฤดูหนาวนะฮะนี่ฤดูหนาวก็ถ่ายผมถ่ายมาให้เห็นสภาพน้ำแข็งเขาที่มันพัดขึ้นมา
อันนี้เราไปแล้วเราสามารถถ่ายได้เห็นแบบนี้เลยเหรอคะในขณะยืนริม
ไม่
ชายฝั่ง
อันนี้ถ้าบางส่วนภาพเนี่ยผมถ่ายเองแต่บางภาพอันนู้นนะผมก็เอามาจากหนังสือที่ผมได้มาจากที่เมืองเอียคุตนะฮะเพราะว่าตอนนั้น
อ๋อ อันนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ไปนะคะนี่คือแมป
รูปอันนี้คือเป็นรูปของพิพิธภัณฑ์
แผนที่เหรอคะ ค่ะ
ไม้เรือนไม้ของไบคาลเขานะฮะพิพิธภัณฑ์เขาก็จะจำลองรูปโบสถ์รูปอะไรซึ่งเป็นไม้ทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
และสร้างด้วยไม้ซุงไม้ซีกอะไรต่างๆโดยปกติภาพถ่ายบริเวณหรือเขาเรียกว่าแผนผังภาพนะก็จะเป็นภาพจริงใช่ไหมแต่นี้ผมเห็นก็ถ่ายทำเป็นรูปภาพเขียน
ค่ะ ภาพเขียน
สวยๆแปลกๆดีผมก็เลยเอามานำเสนอไว้ในหนังสือของผมอันนี้
ค่ะเป็นภาพเขียนนะคะแล้วก็จะทำให้ดูเห็นสีสันเพราะว่าสังเกตว่ารัสเซียเนี่ยเขายังคงนิยมความเป็น
ครับ